สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล แล้วก็อยากได้การ์ดนักฟุตบอลไปสะสมนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะจ๊ะอ่ะใบที่ทุกท่านเห็นนะครับ ใบนี้นะฮะเป็น autograph flashback นะ เป็นรุ่น Panini Prizm นะฮะที่ทุกท่านเห็นก็เป็นครับ Joe Cole ในสีเสื้อของลิเวอร์พูลนะครับนี่นะ Joe Cole ในสีเสื้อของลิเวอร์พูลนะ autograph flashback นะ ผมให้ดูลายเซ็น Joe Cole นะนี่ชุดลิเวอร์พูลนะ Joe Cole นี่นะ นี่คือลายเซ็นนะของเฮียแกนะครับ นี่นะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ นี่นะฮะด้านหลังไอ้ตรงนี้ที่มันไม่ชัดเป็นรอยแม็กเนาะ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่ ผมว่าก็เป็นน่าเก็บอีกหนึ่งใบนะสำหรับ Joe Cole นะเออพี่แกเนี่ยอยู่หลายทีมนะอยู่เชลซีด้วยไหม นะครับแล้วเหมือนได้อยู่เวสต์แฮมหรือแอสตันวิลล่าด้วยแหละมีเหมือนกันเนาะนะครับที่เคยเห็นนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะครับ Joe Cole นะ flashback autograph นะครับเออก็ถือว่ามันคลาสสิกดีเนาะ นะครับเออได้เห็นนักเตะแบบรุ่นตำนานอะไรเงี้ยเก่าๆมาเซ็นนะครับนะผมก็ทันในยุคพี่แกที่ peak ๆอยู่กับเชลซีเหมือนกันนะนะครับ Joe Cole นะอีกหนึ่งใบนะครับเผื่อท่านใดชื่นชอบสนใจก็ติดต่อสอบถามเนาะใครที่ชอบเก็บตำนานก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ